Police officer.
Wait, wait,
All right, all right, calm down, calm down, bro.
My, sorry, my, my hand get hurt.
Okay, okay, okay. Sir,
หกสามช่วงหมายก่อน อัดวิดีโออยู่
Get up, get up, get up. I'll show you by the warrant. Uh, is this you by the picture?
ฮัลโหลครับ
Is this you, right? This for you.
วันนี้ก็เป็นการปฏิบัติของทีมงานของการกองบัญชาการยาเสพติดนะครับ ภายใต้การกำกับดูแลของท่านรองมนูนะครับ ท่านผู้ช่วยชินภัทรแล้วก็ผู้บัญชาการมนตรี ซึ่งก็ทำมาตั้งแต่ช่วงที่มีข่าวคราวที่แล้วที่มีการใช้ยาแล้วเกิดเสียชีวิตนะครับ เราก็หาทีมขึ้นมาเพื่อตระเวนตามแหล่งที่มาของตัวยาตัวรูปแบบใหม่นี้วันนี้ก็เป็นการที่ได้ตัวผู้ต้องหาชาวไต้หวันนะครับ ซึ่งอายุ สามสิบแปด ปี เข้ามาเมืองไทยเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าเข้ามาโดยไม่ถูกต้องนะครับ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็อยู่เมืองไทยมาตลอดครับที่การจับกุมเนี่ยทางชุดสืบสวนเนี่ยขยายผลมาแล้วก็มีการตรวจค้นที่พักอยู่สามที่แล้วนะครับ ที่เชียงใหม่ที่สุขุมวิท ห้าสิบ แล้วก็ที่นี่ครับก็ได้ของกลางจำนวนมาก ในชั้นต้นเนี่ยเขาก็รับสารภาพนะครับว่าเอ่อมาอยู่เมืองไทยเนี่ยประกอบอาชีพนี้ก็คือในช่วงนี้ก็จะเอาเอายาหลายๆชนิดนะครับ วันนี้เรายึดได้ทั้งหมดประมาณแปด แปดประเภทนะครับ ตั้งแต่เฮโรอีน เคตามีน โคเคน ยานอนหลับหลายชนิด ยาอี ไอซ์นะครับ ที่สารเสพติดที่เรียกว่ามีในประเทศไทยทุกชนิดมีหมดนะครับ มีเครื่องชั่งเครื่องบดมีอะไรอย่างนี้ แล้วก็บรรจุถุงขายครับเขาก็อ้างว่าสูตรของเขาเนี่ยใช้เสพด้วยวิธีหนึ่ง แต่ผู้เสพไปใช้อีกวิธีหนึ่งอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงต้องประสานงานทางตำรวจไต้หวันด้วย เพราะว่าก็มีหมายจับที่นู่นด้วย แล้วหลบหนีคดีมานะครับ เรื่องการดำเนินคดีก็คงจะดำเนินคดีไปตามกฎหมาย วันนี้คงต้องเอาไปฝากขังนะครับ